สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีธนูธาตุไฟค่ะ ราศีสุดท้ายแล้ว แล้วเราก็จะไปต่อที่เนื้อหาต่อไปค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ราศีสิงห์ธาตุไฟงานเงินรักเรื่องราวของความรักเนื้อคู่นะคะ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาวางแผนชีวิตกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่สนับสนุนติดตามนะคะ ขอบขอบคุณสำหรับการกด Subscribe ค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอนะคะ ธนูธาตุไฟค่ะ เดือนตุลาคม รวยแล้วนะคะ การเงินรายได้นะคะ เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายนะคะ อยู่ในแวดวงสังคม มีการเงินจับจ่ายใช้สอยเหลือเฟือเหลือเก็บด้วยพลังความรู้ สติปัญญาความสามารถนะคะ การเงินค่ะ ในรอบ สามสิบ ปีแล้ว เสาในเรือนเสาการเงินรายได้ วนมาตั้งแต่ ห้า ธันวาคม หกสาม ต่อยอดไปยาวๆเลยนะคะ ถึง หนึ่ง มีนาคม หกหก ค่ะ เข้มแข็งมากเลยพลังการ หาการเงินนี้ มีพลังในการ หาการเงินรายได้ด้วยความรู้ความสามารถนะ คนเก่งนะคะ เชื่อมั่นในตนนะคะ อย่าขาดศรัทธาค่ะ นะถ้าเก่งเกินไปก็โอกาสไม่ได้ลงจากคานนะคะ เข้มแข็งกล้าหาญมุ่งมั่นด้วยประสบการณ์การหาการเงินรายได้ มุ่งมั่นตั้งใจมาก เด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง นะอดีตฝังใจไม่รู้ลืมก็ไม่สนใจเป็นเพียงบทเรียนในอดีตทำให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็ไม่ใส่ใจนะคะ เป็นเรื่องราวของความคิดนะ ความคิดไม่นำไปเพิ่มเป็นจิตปรุงแต่ง มันก็เป็นเพียงภาพมายานะคะ ที่เราไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น เป็นเรื่องราวของชาวธนูนะ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆนะคะ มันจบไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วค่ะ นะเป็นเรื่องราวของไม่ชัดเจนนะ เจ้าหนี้ลูกหนี้เก่ากันนะคะ เข้มแข็งอ่ะไม่หวั่นไหวไปกับ ความคิดจิตปรุงแต่งเหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบัง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่นำมาเกิดประโยชน์กับความคิดจินตนาการลึกซึ้งนะคะ งานนี้ได้ร่วมชุมนุมค้าขายมีการเงินมาเยอะเลยนะคะ งานเกี่ยวข้องกับจินตนาการใช้สมาธิสูงนะคะ ทำมายาวนานแล้วค่ะ เป็นผล รายได้ให้กับตนเองค่ะด้วยปัญญาประสบการณ์ งานทางไกลงานออนไลน์ งานติดต่อกับคนทางไกลที่ มีปัญหาชาวธนูก็ช่วยเหลือแก้ไขได้ก็รับผลตอบแทนเป็นการเงินดีมาก ด้วยประสบการณ์การงานนี้ก็ได้ทำงานการค้างานออนไลน์ งานต่างประเทศคิดสร้างสรรค์ไอเดีย ที่เข้มแข็งมุ่งมั่นนะวางแผนอะไรคิดจินตนาการดีลึกซึ้งนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องปัญหาแก้ไขปัญหา นะคะหุ้นส่วนคู่ค้า ความคิดติดต่อเจรจานะก็นำมาเป็นการงานรายได้นะเฉลียวฉลาดการค้า แก้ไขปัญหาให้คนอื่นได้ ก็แก้ปัญหาให้กับตนเองนะคะคนที่ผิดหวังในเรื่องราวของ ชีวิตต้องเปลี่ยนนะคะในเรื่องของการผิดหวังทุกเศร้าหมองหาหนทางผู้คนแข็งยาวช้างยาวชาอย่างชาวธนูมุ่งไปที่การอยู่บนคานมายาวนานนะคะก็ ไม่ไปเกี่ยวข้องกับ คนที่มาไม่จริงจังไม่จริงใจนะคนไกลค่ะ หุ้นส่วนคู่ค้านะ เพื่อนเก่านะคะ ห่างไกลไปแล้วก็มุ่งไปที่ ความสุขสงบมาเยือนนะคะความรุ่งเรืองก้าวหน้านำมาลงทุนการค้า ด้วยประสบการณ์ มุ่งมั่นต่อไปงานออนไลน์งานต่างประเทศนะคะ มีการเงินแลกเปลี่ยนมาดีมาก move on ไปข้างหน้าทำการค้างานออนไลน์งานต่างประเทศการศึกษาใฝ่รู้เรียนรู้นี่ก็นำมาต่อยอดการค้ากับคนต่างถิ่นตนเองก็ เดินทาง เพื่อ การค้า นะคะมุ่งมั่น ด้วยความคิดสติปัญญาการงานคิดเริ่มสร้างสรรค์รุ่งเรืองเป็นผู้มีประสบการณ์ได้ลาภจากการที่ ผ่านอุปสรรคปัญหานะคะ เกี่ยวข้องกับปัญหานะคะ ไม่ใช่คนที่ฉลาดซะทีเดียวนะคะแต่เป็นคนที่อยู่กับปัญหามานานก็เป็นคนฉลาด นำมา ช่วยแก้ไข ปัญหาให้ตนเองและคนอื่นได้ move on ไปข้างหน้า เออก็มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินนะคะกงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานค่ะ รวยไม่ทนจนไม่นานนะก็รวยแล้วนะคะเสาในเรือนเสาการเงินหมุนรอบมาในรอบสามสิบปีการเงินดีมากอะมีเกณฑ์ มีบ้านมีรถมีการโยกย้าย ถิ่นฐานนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พรหมลิขิตจัดให้คู่แต่ปางก่อนเขามีจริงจังจริงใจเราก็มุ่งไปความจริงจังกับรถลาหลักทรัพย์บ้านที่ดิน ลงมือทำไม่ปล่อยให้พรหมลิขิตจัดให้นะคะลงมือทำเองเลย รวยแล้วค่ะ ลาอสังหาริมทรัพย์หมุนรอบมาไม่หมุนมาง่ายอีกแล้วค่ะ กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานด้วยความคิด มีความอดทนที่จะทำตามความคิด สร้างสรรค์ ก็เกิดรายได้ ด้วยตนเองลงมือทำค่ะไม่มีรายได้มาฟรีๆค่ะ โอมจะเป่าคาถามหาเรารวยรวยแล้วค่ะดนหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งพระเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเร่ทั้งที่อยู่โรงงาน พรหมลิขิตจัดให้หมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ ในเรื่องพรหมลิขิตแต่ที่ทำได้อยู่ในกำมือก็คือการหาการเงินรายได้ด้วยความเข้มแข็ง จากการงานการเงินจากต่างถิ่นออนไลน์ต่างประเทศนะคะผู้คนแวะเวียนมาร่วมชุมนุมสนับสนุน เป็นคนที่ มีความคิดที่ลึกซึ้งนะคะ นำประสบการณ์มาเป็นบทเรียนดูคนรักเก่าค่ะ คนรักเก่านี่ก็ฟ้าผ่าเปี้ยง เศรษฐกิจฟุบแฟบนะคะการลงทุน คนไกลค่ะการแต่งงานเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงแสนรักมาด้วยการมีคู่ ได้ลาภจากการที่เปลี่ยนแปลงนะคะเป็นดวงของพ่อไม้แม่ไม้นะคะความหวังพังทลายโอนละหมานบ้านหลังนี้นะคะ อืมอกหักรักคุดผิดหวังนะลงทุนไปก็ขาดทุนปล่อยวางแล้วนะคะคนเงียบ ปลีกวิเวกแล้วค่ะสมถะสันโดษเยือกเย็นเยือกเย็นไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกับชาว ธนูนะคะได้แต่ปล่อยวางค่ะคนสูงยาเขาดีมีความโดดเด่นเป็นตัวเองไม่เหมือนใครอ่ะอันนี้มีบุญทำกรรมเก่านะคะมีเจ้ากรรมนายเวรใช้จบสิ้นไปแล้วปล่อยวางนะคะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นความฝันไม่เป็นจริงนะคะ อ่ะ ก็ ไปทำในสิ่งใหม่ๆมีความโดดเด่นเป็นตัวเองของตนเองนะคะกับจับจัดการกลุ่มก้อนการงานธุรกิจนี้เงินทางไกลค่ะคนที่ผิดหวังในเรื่องคู่การแต่งงานมาลาภผลที่จะเกิดขึ้นใหม่นี้ใช้กรรมไปจบสิ้นแล้วก็ลาภก็จะได้เริ่มใหม่นะคะ ฝันคิดไว้ลงมือทำไม่ปล่อยให้ช้าเนิ่นนานแข่งขันที่ใครยังไม่เท่าแข่งกับตนเองนะคะแม้เศรษฐกิจ ภาวะเงินเฟ้อจะเป็นเช่นไรปล่อยวางค่ะมุ่งไปทำธุรกิจให้มั่นคงธุรกิจเล็กๆนี้ก็ได้ทำมายาวนานแล้วแตกฉานในงานเฉพาะด้าน งาน เสียสละงานอดทนนะที่ผ่านมาไม่อดทนนะคะทำอะไร ตามใจตนเองก็ไปพบกับสิ่งไม่คาดฝันนะคะ เพราะใจร้อนอู้วามเปลี่ยนแปลงได้แล้ว มุ่งไปคิดสร้างสรรค์อะไรไว้ไม่คิดช้าคิดนานลงทุนธุรกิจเล็กๆของตนเองก็ได้บริหารเองนะก็เป็นคนเก่งนะเก่งไม่พอบกเฮงอ่ะมีองค์กรธุรกิจห้างร้านใหญ่โตของตัวเองได้ลาภใหญ่ ลาภนี้ก็รุ่งเรืองโครงการนี้ได้พบกับเจ้านายผู้ใหญ่สนับสนุนเป็นคนสุขุมทำงานใหญ่ใจนิ่งนะคะยศศักดิ์ตำแหน่งนี้เป็นนักวิชาการผู้นำทางการเมืองนะคะลาภผลก็เล็งไปที่การคิดใหม่ทำใหม่นะอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมปรากฏใช้ เหตุผลแล้วก็ สติปัญญานะคะไม่ใช้อารมณ์อีกต่อไปนะคะ คนหล่อคนสวยนะคะบุคลิกดีนะคะ มีคุณธรรมนำพาลาภผลให้เกิดขึ้นค่ะ อืมก็เป็นท่านครูนะคะเป็นผู้ใหญ่ เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะดำเนินชีวิตด้วย สติปัญญาสุขุมนะมั่นคงอันนี้เขาเป็นเคยเป็นครูบาอาจารย์ของชาวธนูมาก่อนค่ะ พระพฤหัสเป็นสี่กรกฎาดวงปทุมเกณฑ์กลิ่นหอมชุยนะคนรักเก่านี้เป็น ท่านพี่นะ เป็นผู้มีประสบการณ์มั่นคงทางสติปัญญาเป็นคนดีมีศีลธรรมนะคะแต่ใช้เวรกรรมในเรื่องการแต่งงานผิดหวังตอนนี้ก็โสดสมถะสันโดษนะคะมีชื่อเสียงกลิ่นหอมชุยไปไกลนะคะ คนโสดแล้วค่ะ ดำเนินชีวิตอยู่ในระเบียบประเพณีนะ เป็นนักการเมืองนักบริหารนักปกครองนะเป็นคนเงียบเก็บตัวไปแล้วค่ะ โอมจะเสกคาถาลงณหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย อะไรใดๆก็ไม่เท่า พรหมลิขิตจัดให้นะท่านพี่นะท่านครู ดูคนรักใหม่ค่ะ คนรักใหม่นี่ก็วางเฉยดูสถานการณ์ผู้คนรายล้อมก็ทำอะไรบ้างพักฟื้นคืนชีพหายไข้แล้ว คนเดียวกันหรือเปล่า เออคนหล่อคนสวยนะคะมีเสน่ห์นะกลิ่นหอมฉุยเลยนะน่าจะคนเดียวกันนะ มีรักเข้ามาให้เลือกมีรักซ้อนตนเองก็หว่านโปรยเสน่ห์ออกไปเห็นนิ่งเงียบเฉยนี่นะ คน มีเสน่ห์เนื้อหอมเหมือนเป็นพ่อไม้แม่ไม้ทรงเครื่องแล้วค่ะผ่านความผิดหวังมาไม่ผีพรามอีกต่อไปค่ะ มีรักเข้ามาให้เลือก สิ่งที่เขาเลือกแล้วพลังของคนหล่อคนสวยนี้ก็เอ๊เริ่มต้นใหม่ใช่แล้วค่ะคนเดียวกัน นะรักทางไกลรักออนไลน์รักต่างประเทศเฉลียวฉลาดทำการค้า นะเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองของชาว ธนูนะคะได้ลาภนะความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ามุ่งไปที่การเริ่มต้นใหม่ด้วยประสบการณ์ นะตั้งหลักใหม่ค่ะ คนทางไกลนะคะการงานนี้ก็ได้ลาภเล็งไปที่การเริ่มต้นใหม่ คิดอะไรแล้วลงมือทำ นะเป็นดวงของพ่อไม้แม่ไม้ทรงเครื่องอ่ะโปรยเสน่ห์เนื้อหอมนะคะเริ่มต้นด้วยประสบการณ์คิดสร้างสรรค์วางแผนการค้ามีความสุขนะคะ สุขยั่งยืนนี้ โชคดีก็ move on ไปข้างหน้า เป็นดวงของคนมีเสน่ห์นะคะ ผ่านความรักมาแล้ว มีรักเข้ามาให้เลือก แต่เขาก็มีคู่แข่งนะ คน วัย พี่กับน้องค่ะ เกิดการแข่งขันกันนะคะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารคนไกลนะคะ ในเรื่องของความสุข ในเรื่องของคู่ค่ะคู่รักคนไกลก็คือชาวธนูนี่เองนะ นะ มาหมายปองธนูค่ะอันนี้คนไกล ความสุข ที่มีเสน่ห์นะคะ ดวงเนื้อหอมค่ะ เชื่อมั่นในตนเออ มีคนรักก็ไม่ถูกใจนะคะชาวสองค่ะบล็อกผู้คนจากโลกภายนอกคนเดียวกันค่ะ เป็นความรัก ที่มาให้เลือกรักซ้อนไม่ผูกมัดกับใครค่ะ คนรักที่มีใครเข้ามาเป็นรักทางไกลนะคะรักออนไลน์รักต่างถิ่น พบใครก็ไม่ถูกใจข่าวดีจากทางไกลไม่ตัดสินใจที่จะ เลือกใครเป็นคู่นะคะมีความสุขอย่างโสดนี่ก็สุขใจดีนะมุ่งไปที่การค้าติดต่อค้าขายเดินทาง เชื่อมั่นในตนนะว่าตนเองนี่นะ แม้ไม่ถูกใจใครก็ อยู่วันคานเอ้า รักทางไกลค่ะ แนวโน้มให้กับชาว ธนูนะคะ ภาวนาท่องคาถาทั้งทีพบคนใจดีอย่าให้มีแฟนใหม่อันนี้คนใจดีค่ะคนรักเก่า คนเดียวกันนะคะ หรือว่าไม่ใช่นะ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจถ้าปองรักใครแล้วอย่าให้เบื่อเรา ไปความไปพบกับความรักน่าเบื่อหน่ายนะอาเซ็งนะคะ ทุกวันนี้ก็โสดสมถะสันโดษแต่คนนี้น่าจะเป็น คนใหม่ใช่ไหมคะนะ อ่านแล้วก็งงนะ ก็ว่าทางนี้ก็คนเจ้าชู้นะคะ เป็นชาวส่องค่ะอันนี้จะน่าจะเป็นอีกคนนะคะ คนเจ้าชู้มีปัญหารักซ้อนค่ะไปพบรักกับคนที่มีคู่แล้วกันเนี่ยผิดหวังเป็นชาวส่องอันนี้ คนละคนนะคะต้องขออภัยด้วย แนวโน้มให้กับชาว ธนู เรียนรู้ใฝ่รู้ค่ะ การศึกษาไม่สิ้นสุดนะคะเป็นมิตรที่ดีเป็นบริวารที่น่ารักของเพื่อนๆนะคะ มีความรู้ติดตัว เฉลียวฉลาดตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะคะ ปรารถนาสิ่งใดอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรก็คือความรู้นะคะถ้าในเรื่องคู่นี้ ไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานนะคนดังไกลค่ะ รอดได้ก็เพราะว่าเฉลียวฉลาดพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ อดทนข่มกั้นได้ก็ชนะใจตนนะมุ่งไปที่การวางแผนการงานสตรีผู้ทรงพลังชัยก็เข้มแข็งแกร่งกัน ร่างกายแข็งแรงนะคะสุขภาพ กายจิตดี ก็ได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งเดียวนะคะภายภาคหน้านี้ก็ได้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายนะผ่านประสบการณ์ความรู้ความสามารถนี่ก็ได้เป็นผู้ เติมติดเติมจิตวิญญาณให้เข้มแข็งนะความเป็นมนุษย์นะได้ลาภใจดีอบอุ่นนะคะผ่านอุปสรรคปัญหามา ในเรื่องของ การปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงใหม่ งานกสิกรรมงานสติปัญญาความรู้ค่ะ มีความสุขสงบแล้วค่ะ เนี่ยก็รวยนะคะการเงินดีมากจากปัญญาความรู้ความสามารถ วางเฉยอุเบกขานะคะ มีเมตตาธรรมรวยไปอีกเป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายไฮโซนะคะ อยู่แวดวงสังคมชั้นสูงนะคะมีการเงินจากสติปัญญาความรู้ความสามารถมีกินเหลือใช้เหลือเก็บนะชาติเชื้อตระกูลดีการศึกษาดีค่ะ นะ แต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่เนี่ยเป็นผู้ผ่าน การสร้างสมบุญบารมีนะคะ ชอบหมั่นเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมอบอุ่นใจดีมีเมตตาต้องยกให้เป็นหนึ่งเดียวนะคะ มีความเป็นนักปกครองอบอุ่นจิตใจมีเมตตามีคุณธรรมค่ะ วางเฉยอุเบกขาชีวิตการงานลงตัวแล้วสมดุลกับชีวิตการงานแล้วเออ มีโอกาสยังไม่ลงจากคานนะคะ เชื่อมั่นในตนนะไปเกี่ยวข้องกับ คนเก่าและคนใหม่เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆลองพิจารณาดูนะคะ คืออาจจะเป็นคนเก่าคนเดียวกันหรืออาจจะเป็นคน เก่าคนใหม่หรือสลับ กันนะคะ โอ้ มัวเป่าคาถามาหาอะไรแฟนผมมีรักใหม่สิ่งสดใส แสนเศร้า นะไม่เศร้าแล้วค่ะ จะเศร้าก็เนี่ยท่านพี่อกหักผิดหวัง นะเขามาผูกพันกับชาวธนูนะคะคนไกลนะ คนดีคนหนึ่งค่ะ มัวหลงเชื่ออาจารย์ยุ้ยคิดว่าท่านช่วยเราผมก็เลยต้องเศร้าเลยเลิกเป่าคาถา คนอบอุ่นนะคะใจดีมีเมตตาให้กับญาติมิตรแล้วก็ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนะคะรุ่งเรืองสำเร็จกับการเงินรายได้ในรอบสามสิบปีพร้อมกับกรรมอาชีพการงานได้ลาภที่การลงทุนด้วยปัญญาความสามารถนะ Humility เข้าใจตนเองก่อนที่จะเข้าใจใครนะคะการเข้าใจตนเองก็คือการได้พบกับสันติสุขมาเยือนนะคะที่เหลือก็คือกำไรชีวิตค่ะ โกรเติบโตเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะคะการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็คือการได้รับผิดและรับชอบนะ โตเกินวัยกว่ากลุ่มเพื่อนๆนะและคนที่คู่ควรเออคู่ควรนี่ก็คือนะเนี่ย ท่านครูนี่นะคะ อันนี้เหมาะกับคู่ที่ ผ่านการแต่งงานมาแล้วมีบุตรมาหนึ่งนะคะคู่คนนี้แหละ ที่ ยังคงโสดสมถะนะคะ ไม่ใช่คนเจ้าชู้ค่ะ โยชลิงอยู่แวดล้อมกับธรรมชาติสายลมแสงแดดนะคะ โอมจะเป่าคาถามหารวยรวยแล้วค่ะดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ เกี่ยวข้องกับคนสวยคนหล่อนะคะ ผู้ทรงพลัง ผู้เข้มแข็งกายจิตนะคะไม่ใช่คน เจ้าชู้คนนี้นะคะไม่น่าใช่นะคะ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งพระเอกลิเกนะคะ พบกันที่คลิปต่อไปค่ะ โชคดีนะคะ